เราไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ อัปเดต Lazada โปรแกรมนะครับ ขายของ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ว่า Lazada เนี่ย ตัวเนี้ย คืออะไร ช่วยเพิ่มยอดขายได้ไหมนะครับ แล้วเราจำเป็นต้องเข้าร่วมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
โอเค มาเริ่มเข้าเนื้อหาหลักกันเลยก็แล้วกันนะครับ คือผมบอกนิดนึงว่าตัว Lazada โปรแกรมเนี่ย วันนี้เราอยากจะแบบ เฮ้ย รู้ว่ามันทำงานยังไง มันมีวิธีเข้าร่วมยากไหม หรือว่าเข้าไปแล้วมันคุ้มหรือเปล่า มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ในแต่ละไลฟ์ของผมเนี่ย ผมก็อยากจะ อธิบายตรงนี้ ติดตลอดนะครับ คือพ่วงเข้าไปตลอด เพิ่มเข้าไปตลอด เนื่องจากว่า เราต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเข้าใช้งานฟีเจอร์อะไรของ Lazada ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมทางตรงนะครับ ค่าธรรมเนียมคงที่หรือค่าธรรมเนียมไม่คงที่เนี่ย หรือแม้แต่ตามการใช้งานของร้านค้าเนี่ย มันต้องรู้ก่อนว่า เฮ้ย มันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง นะครับ นะครับ อย่างตัวเนี้ย ค่าธรรมเนียมโปรแกรมจะส่งฟรี ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตัววันเนี้ยที่เราจะคุยกัน คือถ้าเกิดคุณจะเข้าใช้งานเนี่ยนะครับ จะมีค่าใช้จ่าย ขายได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ Lazada คิด ห้าจุดสามห้า บาทนะครับ ต่อมานะครับ ตัว Daily Cashback นะครับ Daily Cashback เนี่ยจะคิดที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสูงสุด หนึ่งร้อย บาท ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็คือถ้าขายได้ หนึ่งร้อย อ่า ขายได้ หนึ่งร้อย บาทเนี่ย ก็จะโดนค่าธรรมเนียม สามบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ นะครับ อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่วันนี้เราจะคุยกันด้วยนะครับ ในส่วนของตัว Lazada โปรแกรม ใครที่ เอ้ย งงว่า โห เข้าร่วมแล้ว ทำไมโดนหักเยอะจัง นะครับ เข้าร่วมแล้ว ฟรีหรือเปล่า อ่า อะไรเงี้ย อ่ะ ให้รู้ตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยก็แล้วกันว่า ค่าธรรมเนียมในส่วนของ Lazada โปรแกรมนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ Free Shipping Max หรือโปรแกรมจัดส่งฟรี กับ Daily Cashback เนี่ย มีค่าธรรมเนียมทั้งสองตัวนะครับ ห้าจุดสามห้า กับ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าทั้งสองตัวเป็นตัวที่ Lazada recommend คือแนะนำเป็นตัวที่เพิ่ม traffic สูงสุดนะครับ Daily Cashback Free Shipping Max นะครับ Lazada Bonus แล้วก็ Last Pick สี่ตัวนี้นะครับ นะครับ สี่ฟีเจอร์นี้นะครับ เครื่องมือนี้เนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มยอดเข้าชมและเพิ่มโอกาสในการขายได้มากที่สุดบน Lazada ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถ้า เรา จำเป็นจะต้องเข้า เรามาดูก่อนว่าเราเหมาะกับอะไร นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าเราต้องดูก่อนว่าเราเหมาะกับอะไร เราพร้อมแค่ไหน พร้อมในเรื่องอะไรบ้างล่ะ อ่ะ ตั้งราคาเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ เข้าไปแล้ว นะครับ เข้าไปแล้วมันเหลือกำไรเท่าไหร่ คุ้มไหม อ่ะ กำไรเยอะ เข้าทุกตัวได้ไหม อ่ะ หรือว่า โห กำไรน้อยมากเลยอ่ะ เลือกเข้าบางตัวได้ไหม อ่า เดี๋ยวนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับ ในหัวข้อนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันละกันนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเรื่องของ Daily Cashback กับ Free Shipping Max นะครับ โปรแกรมส่งฟรีพิเศษกับโปรแกรมเงินคืนทุกวัน ในส่วนของ Lazada Bonus อะผมอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้หรือว่าไลฟ์ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ลองลองหาดูในเรื่องของการเข้าร่วมแคมเปญ Last Week ยังไม่ได้พูดคุย เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว Free Shipping Max นะครับ หรือว่าโปรแกรมจัดส่งฟรีเนี่ยนะครับ มาดูกติกากันนิดนึงนะครับ ตัวโปรแกรมจัดส่งฟรีนะครับ จะเป็นตัวที่ลูกค้า จะต้องเก็บคูปองนะครับ ลูกค้านะจะต้องเก็บคูปองส่งฟรีของทาง Lazada นะครับ และเอาไปใช้งาน ซึ่งลูกค้าจะต้องซื้อของบน Lazada ลูกค้านะครับ จะต้องซื้อของบน Lazada ขั้นต่ำคือ เก้าสิบเก้า บาทถึงจะใช้งานตัวนี้ได้นะครับ คราวนี้ ร้านค้า นะครับ ร้านค้าเนี่ยจะมี ค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก แวต นะครับ และ เก็บร้านค้าสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หมายความว่าต่อให้คุณเข้าโปรแกรมนี้แล้ว Lazada คิดเงินคุณ สูงสุดที่ Lazada
ฝากหนังสือกลยุทธ์และวิธีขายให้รวยได้จริงที่ Lazada นะครับฉบับที่สองนะครับครั้งที่สองแล้วนะครับที่เป็น
จะเก็บร้านคือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง ต่อหนึ่งร้านค้าต่อหนึ่งออเดอร์ต่อหนึ่งร้านค้า นะครับอ่ะ ต่อมา
หนังสือสอนให้ของ Lazada โดยเขียนโดยผมเองนะครับ
มาดูเงื่อนไขกันนิดนึงครับเงื่อนไขของโปรแกรมจัดส่งฟรีนะครับ
ยังไงเนี่ยฝากด้วยนะครับ
มีให้ลูกค้าเลือกสองแบบอ่าตอนนี้นะครับเลือกสองแบบก็คือถ้าลูกค้าอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมบอกเนาะเก้าสิบเก้าบาทนะครับลูกค้าจะรับส่วนลดสูงสุดสี่สิบตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยก็เขามีเพิ่มเข้ามาก็คือลูกค้าซื้อขั้นต่ำหกสิบเก้าบาทก็จะรับคูปองส่วนลดสูงสุดยี่สิบห้าบาทเหมือนกันคูปองจะมีสองตัวนะครับแล้วก็สามารถเก็บ ในส่วนของเอ่อหน้าแอปของ Lazada ได้เลยอันนี้ของลูกค้านะนะครับ เนี่ยนะครับคราวนี้ ใช้กับสินค้าทุกตัวในร้านหมายความว่าร้านค้าของเรานะครับร้านค้าของเราถ้า ถ้านะครับเข้าร่วมแล้ว ไม่สามารถเลือกเป็นบางตัวได้ นะครับไม่สามารถเลือกเป็นบางตัวได้คือต้องเข้าร่วมทั้งร้าน ใช้ได้กับทุกสินค้าในร้านค้าเลย นะครับขายได้ปุ๊บจะโดนค่าธรรมเนียมทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับคำถามคืออยากจะลองเข้าก่อนได้ไหมได้แต่คุณต้องเข้าอย่างน้อยสามสิบวัน แล้วมาดูกันว่าผ่านไปหนึ่งเดือนมันคุ้มหรือเปล่าเพราะฉะนั้นใครที่ลังเลผมแนะนำว่าทดลองเข้าหนึ่งเดือนก็ได้ทดลองเข้าหนึ่งเดือนก่อนเสร็จแล้วมาดูผลกันนะครับซึ่งมันก็จะมีหน้าสรุปมีหน้าแดชบอร์ดว่าเราเข้าร่วมไปแล้วมันคุ้มไหมนะครับมันเสียไปเท่าไหร่แล้วเราได้กลับคืนมาเท่าไหร่อ่ะนะครับ คราวนี้ถ้าอยากจะออกก็ออกได้นะสามวันก็คือเข้าร่วมสามสิบวันและกดออกนะครับใช้เวลาอีกสามวันในการออกจากโปรแกรมนะครับซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ร้านตัดสินใจอย่างเดียวจริงว่าเฮ้ยเราลงขายไปแล้วอะสินค้าราคาหนึ่งร้อยอะคุณโดนค่าธรรมเนียม นะครับ ค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ อะ นะครับยังไม่รวมค่าธรรมเนียมทางตรงก็คือค่าธรรมเนียมคงที่ที่เขาคิดอยู่อีกรวมเข้าไปอีกเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมีสูตรคำนวณให้นะครับใจเย็นๆนะรอดูนิดนึงนะครับข้อดีของโปรแกรมจัดส่งฟรีนะครับนั่นก็คือร้านค้านะครับลูกค้าจะได้ส่วนลดสูงสุดสี่สิบบาทเมื่อซื้อขั้นต่ำเก้าสิบเก้าแล้วก็ซื้อนะครับขั้นต่ำหกสิบเก้าได้รับส่วนลดค่าส่งยี่สิบห้าบาทนะครับร้านค้าเนี่ยจะได้พื้นที่โปรโมทเพิ่ม Lazada เป็นคนจ่ายค่าส่งให้นะครับมีโอกาสได้ยอดคำสั่งซื้อที่สูงขึ้นได้ traffic เข้ามาในระบบนะครับในส่วนของ Lazada เองนะครับคราวนี้ตัวโปรแกรมส่งฟรีตรงนี้เนี่ยมันแสดงผลที่ไหนบ้างนะครับอ่ะในหน้าสินค้าครับมันจะระบบของ Lazada เนี่ยจะติดป้ายให้เราเลยว่าร้านสินค้าตัวนี้เนี่ย นะครับซื้อขั้นต่ำเก้าสิบเก้านะครับ ได้รับคูปองส่งฟรีได้เลยนะครับบนบนแอปของ Lazada ก็จะมีหน้าค้นหาสินค้านะครับจะมี pop up เมนูหน้า Free Shipping ขึ้นมาหรือเป็นหน้าเก็บคูปองก็จะมีคูปองให้เก็บนะครับอันนี้เนี่ยลูกค้าจะเห็นในหน้าเหล่านี้นะครับซึ่งตัว Lazada เองอ่ะเขาก็จะแบบ อยากให้ใช้เพราะว่าพอใช้แล้วอ่ะนะครับลูกค้าจะเข้าดูตามช่องทางต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่ร้านค้านะครับจะขายได้มากขึ้นนะครับอ่านะครับคราวนี้มาดูกันว่าเหมาะกับร้านค้าแบบไหน ผม แยกให้เป็นสามประเภทแล้วกันร้านค้าที่ที่เหมาะจะใช้ก็คือหนึ่งร้านเนี่ยไม่สามารถส่งฟรีให้ลูกค้าได้คือเพราะลูกค้าเขาชอบส่งฟรีนะเท่าที่ผมสำรวจเนี่ยถ้ามีการส่งฟรีขึ้นมาไหร่แล้วลูกค้าจะชอบมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่จ่ายค่าส่งร้านไม่สามารถส่งฟรีได้ครับก็เลยเข้าโปรแกรมนี้นะครับหรือว่าร้านค้าของเราเนี่ยมีการบอกว่าบอกลูกค้าว่าคุณต้องซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงจะส่งฟรีอ่ะแบบนี้เหมาะที่จะเข้าตัว Lazada โปรแกรมที่เป็น Free Shipping Max นะครับต่อมาครับสินค้าราคาไม่สูง เนื่องจากว่าตัวสินค้าราคาไม่สูงเนี่ยมันซื้อง่ายขายคล่องใช่ไหมพอซื้อง่ายขายคล่องอ่ะมันก็เลยแบบเออเฮ้ยมันส่งฟรีแล้วลูกค้าได้ส่งฟรีในใน rate ราคาที่ไม่เกินสี่สิบบาทนะครับเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าสินค้าคุณราคาสูงแล้วเป็นสินค้าที่หนักลูกค้าได้ส่วนลดสูงสุดคือสี่สิบบาท อ่าลูกค้าก็ไม่อยากจ่ายเพิ่มใช่ไหมพอเขาไม่อยากจ่ายเพิ่มเขาก็ไปหาสินค้าราคาที่ที่ถูกลงนะครับแล้วก็เข้าเอ่อกดโปรแกรมส่งฟรีตรงนี้เก็บคูปองนะครับมันก็จะเหมาะกับร้านค้ากลุ่มนี้มากกว่านะครับคราวนี้ร้านค้าที่สินค้าราคาไม่สูงคุณจะโดนค่าธรรมเนียมอ่ะไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดสินค้าร้านค้าไหนเนี่ยราคาสูงมาก นะครับสูงแบบคือคืออย่างนี้นะมันจะมีแบบราคาไม่สูงคือเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะแบบนี้โอเคหรือสูงเวอร์ไปเลยสูงปีไปเลยเช่นสินค้าราคาหลักหลายพันเพราะว่าอะไรเพราะว่าระบบของ Lazada จะเก็บคุณแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันทำให้สินค้าที่ราคาสูงปี๊ดไปเลยแบบราคาสูงแบบหลักพันหลายๆพันหลายหลักหมื่นเนี่ยพอเข้าโปรแกรมตรงนี้เนี่ยหนึ่ง นะครับ เข้าแล้วได้ traffic เพิ่มเข้าแล้วค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมโปรแกรมไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือมันคุ้มกับเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูกันละกันนะครับ ในส่วนของการจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับก็คือขายได้หนึ่งชิ้นนะครับคิดเลย ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ร้านค้าของเราเนี่ยถ้าเรากดเข้าร่วม ฟังให้ดีนะครับถ้าเรากดเข้าร่วมโปรแกรม แต่ร้านค้าเรามีสินค้าที่ส่งฟรีด้วย อาจจะส่งฟรีทั้งร้าน หรือส่งฟรีเป็นบางรายการ ตัวเนี้ยระบบ Lazada ไม่คิดนะครับ ก็คือร้านเป็นคนจ่ายค่าส่งเองตัวที่ส่งฟรีอยู่แล้วอะนะครับ ก็คือบางทีเราก็อาจจะแบบว่าในร้านค้าของเราเนี่ย มันจะมีสินค้าสองประเภท ประเภทที่แบบว่าเออรวมส่งฟรีได้กับไม่ส่งฟรีอ่าแบบนี้ไอตัวที่รวมส่งฟรีได้อะเราก็ไปเลือกเป็นร้านค้าส่งฟรีในหน้าการตั้งค่านะครับ free shipping แล้ว สินค้าตัวไหนที่ไม่ส่งฟรีเนี่ยเราก็เข้าร่วม Lazada โปรแกรมไป มันก็ทำให้สินค้าในร้านค้าของเราเนี่ยนะครับมี สอง แบบให้เลือก คือส่งฟรีจากร้านเองกับส่งฟรีโดยเก็บคูปองของ Lazada นะครับซึ่งตัวที่ส่งฟรีจากร้านค้าเองนะครับจะไม่โดนเก็บค่าธรรมเนียมนะครับถึงแม้จะกดเข้าร่วมนะครับอันนี้คือการเรื่องของการจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับ เวลาที่ Lazada คิดเงิน Lazada จะคิดหลังจากที่ลูกค้านะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วรับของแล้ว ก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาครับมันจะอยู่ในส่วนของค่าธรรมเนียมด้านการตลาด นะครับก็จะเขียนขึ้นมาเลยครับค่าโปรแกรมส่งฟรีกับ Lazada เสียเท่าไหร่อ่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการ ยกเลิกออเดอร์อ่าลูกค้ายกเลิกอะไรก็แล้วแต่หรือร้านยกเลิกเนี่ย นะครับ ระบบก็จะคืนเงินให้นะเขาก็จะไม่ได้เก็บแบบไปไปไปทั้งหมดก็คือว่าเขาจะมีการคืนเงินให้ในรอบบิลถัดไปมีการตัดนะครับเป็นเป็นเอ่อ เรียกว่าเป็นลดหนี้อ่าเขาเรียกภาษาบัญชีเขาเรียกลดหนี้คืนเงินเข้าให้ในระบบกรณีที่ลูกค้ายกเลิกนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่า Lazada เนี่ยเขาก็จะมีระบบบัญชีที่ค่อนข้างอ่าโอเคแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับคราวนี้มาดูตัวอย่างวิธีคำนวณนะในส่วนของตัวอ่า Lazada โปรแกรมในส่วนของตัว Free Shipping Max นะครับแบบที่หนึ่งร้านค้าเนี่ยส่งฟรีให้ลูกค้าอยู่แล้วแล้วกดเข้าร่วมโปรแกรม นะครับแล้วกดเข้าร่วมโปรแกรมนะครับตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าร้านค้าส่งฟรีให้อยู่แล้วเนี่ย ร้านค้าจะเป็นคนออกค่าส่งเองนะครับลูกค้าไม่ต้องออกแล้ว Lazada ก็ไม่ออกค่าคอมมิชชั่นก็ไม่เกิดอ่าแบบแรกคือร้านส่งฟรีลูกค้าอยู่แล้วนะครับแบบสินค้าราคาหนึ่งร้อยอ่าลูกค้าเก็บคูปองไปเหมือนกัน ก็จะเกิดค่าคอมมิชชั่นโปรแกรมขึ้นมาทันที ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Lazada ออกร้านไม่ต้องออกนะครับ ต่อมานะครับร้านไม่มีส่งฟรี นะครับ ซื้อของ หนึ่งพัน ค่าส่งห้าสิบ Lazada บอกว่า Lazada จะออกค่าส่งให้สูงสุดสี่สิบบาทนั่นแสดงว่าอีกสิบบาทลูกค้าจ่ายร้านไม่ต้องจ่ายร้านจะโดนค่าคอมมิชชั่น ห้าสิบสามจุดห้า บาท นะครับ ห้าสิบสามจุดห้า บาทอ่านี่คือค่าคอมมิชชั่นที่เกิดนะครับต่อมาครับร้านไม่มีส่งฟรี นะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมโปรแกรมอันเนี้ย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ลูกค้าเป็นคนจ่ายค่าส่งเองทั้งหมด นะครับร้านก็ได้เงินไปเต็มๆและไม่เสียค่าคอมมิชชั่นกรณีที่ร้านไม่มีส่งฟรีและไม่เข้าร่วมโปรแกรมนะครับแต่ว่า traffic ก็จะไม่ไม่ได้เท่าไม่ได้เท่าเอ่อตัวตัวร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมอ่าก็คือ traffic ก็จะลดลงนะครับ แบบที่หกนะครับร้านมีส่งฟรีขั้นต่ำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คือหมายความว่า ถ้าลูกค้าซื้อของถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทร้านจะออกค่าส่งให้ห้าสิบ แต่พอดีว่าลูกค้าซื้อของแค่ร้อยเดียว แบบนี้เนี่ย นะครับถ้าแบบนี้เนี่ยถือว่า Lazada ให้โปรที่ดีกว่า อ่ะฟังให้ดีนะ ถ้าแบบเนี้ยนะครับ คือร้านไปตั้งขั้นต่ำเรื่องของค่าส่งว่า ถ้าลูกค้าซื้อถึงขั้นต่ำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท จะออกค่าส่งให้ห้าสิบ แต่ พอดีว่าลูกค้าซื้อแค่ร้อยเดียว แล้วร้านก็กดเข้าร่วมโปรแกรมด้วย ถ้าเข้ากรณีนี้นะครับ ระบบ Lazada มองว่า Lazada ให้ส่วนลดที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นจะเข้านะครับ ข้อกำหนดของโปรแกรมเลยคือถ้า Lazada ให้ส่วนลดที่ดีกว่าได้ Lazada ออกและร้านค้าจ่ายค่าคอมมิชชั่น นะครับอันนี้อันนี้คือแบบที่หก นะครับ ลูกค้า ซื้อนะครับ อันนี้ฟังให้ดีนะ อันนี้หลายๆคนไม่รู้ สมมติว่าวันนี้ลูกค้าเก็บคูปองไปนะครับ แล้ว ในออเดอร์ที่เขาสั่ง เขาซื้อหลายร้านเขาซื้อร้าน A ร้าน B ร้าน C แบบนี้เนี่ยถ้าทั้งสามร้านยอดรวมถึงขั้นต่ำเก้าสิบเก้าบาท จะเป็นการเฉลี่ยค่าส่งครับ แล้ว Lazada ก็จะเก็บนะครับ จ่ายค่าส่งให้ลูกค้าสูงสุดสี่สิบบาทในหนึ่งออเดอร์เพราะว่าลูกค้าเก็บคูปองมาแค่สี่สิบบาท ถูกต้องไหมอ่าลูกค้าเก็บคูปองมาสี่สิบบาทแต่ลูกค้าซื้อสามร้านมันจะเป็นการเฉลี่ยค่าส่งทั้งสามร้านค้าครับนะครับเมื่อเกิดการเฉลี่ยค่าส่งส่วนต่างค่าส่งลูกค้าเป็นคนจ่าย และร้านค้าโดนค่าคอมมิชชั่นทั้งสามร้าน นะครับเพราะถือว่าลูกค้าเก็บคูปองแล้วใช้กับทั้งสามร้านเลย นะครับกรณีที่เราเข้าร่วมด้วยนะนะครับอ่ะอันนี้บอกไว้เลยว่าคือในหนึ่งคูปองเนี่ยใช้ได้รวมทั้งสามร้านและทั้งสามร้านค้าก็จะเสียค่าคอมมิชชั่นเหมือนกัน ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับก่อนจะไปคำนวณกันก็คือถ้าตัวนี้เนี่ยคนละแบบกันนะฮะถ้าเราเห็น ส่งฟรีไม่มีเงื่อนไขแบบเป็นเป็นโปรอ่าเป็นแคมเปญกับโปรแกรมส่งฟรีอันนี้คนละแบบกันนะนะครับถ้าเป็นแบบส่งฟรีไม่มีเงื่อนไขตัวส่วนของแคมเปญเนี่ยถ้ามีนะครับถ้ามีขึ้นมาเนี่ยร้านค้าออกค่าส่งเองทั้งหมดนะครับแต่เลือกสินค้าบางรายการได้แต่ตัวโปรแกรมขวามือเนี่ยพอเข้าร่วมแล้ว นะครับร้านจ่ายค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใช้ได้กับทุกสินค้าในร้านนะครับ Lazada ออกส่วนลดค่าส่งสูงสุดสี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวผมขอเนี้ย หลายเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นมีคำถามนะครับถ้าสินค้าราคา สามพันเก้าร้อย ร้านค้าต้องจ่ายให้ Lazada เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวไปคำนวณกันนะครับซึ่งอ่าผมมีตัวโปรแกรมคำนวณนะครับโปรแกรมคำนวณเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ลองดูแล้วกันนะครับโปรแกรมตรงนี้เนี่ยนะครับชื่อว่า Sync ดี สอง นะครับ ปึ๊บอ่าโอเคนะครับ Sync ดี สอง นะครับสั้นๆนะครับเป็นระบบจัดการหลังบ้านร้านค้าออนไลน์นะครับ ใช้งานฟรีนะครับสามร้านคือใครมีร้านค้าอยู่บน Lazada เนี่ยสามร้านตัวนี้ใช้งานฟรีได้ทำอะไรได้บ้างก็ รับออเดอร์รวมแชทรวมสต็อกนะครับรวมแชท Lazada นะครับรวมสต็อกลงสินค้าคัดลอกสินค้านะครับแล้วก็มีระบบนะครับคำนวณภาษีคำนวณต้นทุนนะครับแล้วก็มีระบบเว็บเพจด้วยก็คือดึงสินค้าจาก Lazada ไปสร้างเว็บเพจเป็น sale page ได้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูนะครับพอเข้ามาแล้ว register เนี่ยใครไม่เคยใช้เดี๋ยวทักหาผมส่วนตัวในช่วงท้ายผมจะส่งคลิปส่งลิงก์ให้ดูนะครับแล้วก็สมัครเข้าไปใช้งานฟรีได้นะครับ เอานอกจากนั้นก็จะมีตัวเปลี่ยนกรอบรูปทางร้านอ่าได้นะครับคราวนี้ในตัวของ Sync ดี สอง นะครับเวลาเข้ามาเนี่ยให้เข้ามาที่รายงานนะครับหลังจากที่ register เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีคำว่าคำนวณต้นทุน นะครับ ตัวคำนวณต้นทุนนะครับ ปึ๊บอ่าผมขออนุญาตย้ายตัวเองขึ้นมาข้างบนนะ ตัวคำนวณต้นทุนนะครับ เมื่อสักครู่ถามเนาะถามผมนะครับก็คือสินค้าราคา สามพันเก้าร้อย อ่านะครับ ต้นทุน ผมไม่รู้ว่าราคาขายเท่าไหร่นะอ่าแล้วผมไม่รู้ว่าต้นทุนต้นราคาขาย สามพันเก้าร้อย สมมติว่าต้นทุน ผมคิดว่าต้นทุนอาจตีตีสักประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สมมตินะ ต้นทุนสินค้า หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ประเภทสินค้านะครับ ผมเลือกเป็นเอ่อตัว สินค้าอุปโภคบริโภคให้แล้วกัน นะครับ หรืออิเล็กทรอนิกส์ดีอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ ประเภทร้านค้าร้านค้าปกติ นะครับ ค่าคอมมิชชั่น เห็นไหมครับ ค่าคอมมิชชั่นและค่าธรรมเนียมการชำระเงิน คิดที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตัว อันนี้คือค่าธรรมเนียมทางตรงนะครับ ค่าธรรมเนียมคงที่ที่ Lazada เก็บ คือขายได้ปั๊บโดนเลย นะครับ ขายได้ปั๊บโดนเลย คราวนี้มาดูโปรโมชั่น ถ้าวันนี้เราเข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีอย่างเดียว โดยไม่มีคูปองส่วนลดนะ อ่าดูตรงนี้นะครับ จะโดนนะครับจาก สามพันเก้าร้อย นะครับ โดนคิดที่ สองร้อยแปดจุดหกห้า บาท แต่ นะครับ ตัวโปรแกรมส่งฟรีตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า นะครับ คุณจะ โดนเต็มที่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตรงนี้จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะไม่ใช่ สองร้อยแปด นะอ่ะสองร้อยแปด คือผมคำนวณตอน ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ แต่มันจะมีกติกานิดนึงคือ สามพันเก้าร้อย เนี่ย พอคูณ ห้าจุดสามห้า เข้าไป คุณจะได้ สองร้อยแปด แต่ระบบ Lazada จะตัดคิดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะอ่าต่อมาครับ ค่าค่าใช้จ่ายต่างหนึ่งนะครับหนึ่งกล่อง นะครับอ่ะสมมติกล่องกล่องค่าแพ็คประมาณ สิบ บาท ค่าจ้างค่าแรงของเราคิดไหมอ่ะผมคิดให้ สอง บาทนะครับ ภาษีคำนวณเผื่อไว้นะครับ ถ้าตามนี้นะครับ ผู้ขายนะครับ ก็จะกำไรอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท นะครับ ต้นทุน หนึ่งพันเก้าร้อย ขาย สามพันเก้าร้อย โดนหักค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถเข้ามาคำนวณเล่นๆนะครับ หรือคำนวณจริงๆก็ได้ เพื่อ ที่จะดูว่าร้านค้าของเรานะครับ เวลาขายไปแล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ตัวเนี้ยใช้งานฟรีนะครับ สมัคร Register ฟรีใช้งานฟรีนะครับสามร้านค้าก็คือ Register เข้าไปได้นะครับอ่ะอันนี้ลองดูกันละกันนะครับ ต่อมา
รบกวนเซ็นให้หน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ